ค่ะพี่พงษ์น้องตินมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง คือเซอร์ไพรส์มาก
อะไรครับ
ๆ กับแปลงนี้
ครับ
ต้นสามปีห้าเดือน
สามปีห้าเดือน
สามปีห้าเดือน แต่ลูกติดสิบลูก
สามปีห้าเดือนนี่คือจะเก็บแล้ว
จะเก็บแล้ว
โอ้โห
เก็บพร้อมกับที่เราดูกันเมื่อตะกี้ห้าปีเลย
เมื่อกี้เราไปเดินแปลงห้าปีมาเนี่ย
ห้าปีมา
ยังมีสามปีห้าเดือนอีก
สามปีห้าเดือนต้นนี้เขาปลูกไว้โชว์
โอ้โห
เขาปลูกไว้โชว์เลย
โอ้ เป็นไงเดี๋ยวไปดูหน่อยพาพี่ไปดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะพี่พงษ์ต้นนี้ที่ตินบอกสามปีห้าเดือน
ครับ Amazing มากๆ
มันเป็นไปได้ยังไงก่อนครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนนี้สามปีห้าเดือน
ใช่
แสดงว่ามันเป็นดอกตั้งแต่สองปีกว่า
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ได้ทำสารไม่ได้
โอ้
ไม่ได้ทำ
อะไรด้วย
ไม่ได้ทำสารค่ะ
การอะไรครับ
โอ้ยสงสัยกันสิ ใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ใส่ปุ๋ยอะไร
อ่าใส่ปุ๋ยอะไรทำไมติดได้ขนาดนี้
เหมือนกันเหมือนกันปลาเท้าเหมือนกัน
ปลาเท้าตลอด
โอ้
นี
เหมือ่นกัน
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยปลาเท้าแล้วช่วงทำดอกเนี่ยห้าสิบสิบเลย
ใส่ปลาเท้า ใช่
ห้าสิบสิบ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เน้นห้าสิบสิบโอ้ยมาดูใกล้ๆนี่ลูกใหญ่มากเลยครับ
ใช่
เนี่ยกำลังจะตัดแล้วเนี่ย วันสองวันเนี้ย
ใช่ อีกสองวันตัด
เนี่ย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 โอ้โหนี่ตัดได้แล้วเนี่ย กี่ลูกครับเนี่ย
สิบลูกค่ะ
สิบลูก
โอ้นั่นรู้นั่นนั่นนั่น
นะครับ
คืออันนี้คือตัด อันนี้คือตัดทิ้งออกไปแล้วบ้าง
ถ้าทิ้งเยอะครับก็มันจะ
คือก่อนหน้านี้ติดเยอะกว่านี้อีก
ครับทิ้งเยอะทิ้งเยอะ
ติดเยอะกว่านี้
โอ
ตัดออก
นี่
้ทำใบกับ 933 มาเท้า
ครับ
933 842 7 เสมอนี่ใช้หมดเลย
ค่ะ
ใช่หมด
ตอง
นะครับ
เลยครับ
ใช่ค่ะ
เออชงดอชงเลยก็ห้าสิบสิบ
ครับ โอ้โห
ทำเหมือนกันกับรุ่นใหญ่หมดเลยค่ะ
ก็หยอดห้าสิบสิบ
ครับ ถือว่าปุ๋ยปลาเทาไม่ผิดหวังนะครับ 50 10 สะสมอาหารทำดอกทุเรียน 2 ปีกว่า ก็มีดอกได้ครับ
ใช่ค่ะ